เรานี่เป็นเทพโต๊ะเล็กมาก่อนแอบเสียดายไหมเอาจริง
ถ้าผมไปในทางฟุตซอลมันจะดีมากแค่ไหน
เฮ้ยป่านนี้จานเตอร์ลุยฟุตซอลชิงแชมป์โลกไปไม่รู้กี่สมัยแล้วนะ
ครับ
เวลาเพื่อนแบบให้เราไม่ดีอย่างเงี้ยเราให้อภัยเขากี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบครับ
เออห้าสิบ
อ๋อ โอเค
ห้าสิบ จุดเริ่มต้นของเราเห็นเขาบอกกันบอกว่าเรานี่เป็นเทพโต๊ะเล็กมาก่อนจานเล่าให้ฟังหน่อย
คือตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมแทบแทบไม่ได้เล่นฟุตบอลมาเลยครับปกติเนี่ยจะเล่นฟุตซอลตลอดตั้งแต่อยู่เอ่อช่วงประถมแล้วก็มามัธยมแล้วครับ
อืม
แต่ช่วงช่วงที่ชีวิตเปลี่ยนจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เข้ามหาลัยก็คือเข้าที่จุฬาตอนปีหนึ่งครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่เอ่อต้องบอกก่อนนะครับตอนเล่นฟุตซอลที่จริงๆจังๆเลยก็คือตอนมต้นที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์ใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
เหมือนช่วงมปลายเนี่ยคือเราขึ้นมสี่เนี่ยเอออาจารย์ของโรงเรียนปทุมคาครับอาจารย์สมชาติครับเหมือนเขาเห็นแววเราอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยมาติดต่อเราแล้วก็ได้คุยกับโค้ชของที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์นะครับว่าเชิญชวนเราไปเล่นที่ปทุมคงคานะ
อืม
อืม
เราก็แบบเออปรึกษาอาจารย์ปรึกษากับคุณพ่อเนี่ยว่าแบบโอเคไหมว่าและอาจารย์เขาโอเคไหมถ้าเราไปอย่างเงี้ยอาจารย์เขาก็มองว่าเออมันปทุมคาเนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงทางด้านฟุตซอลอยู่แล้วตอนนั้นนะครับเขาก็เลยแบบแนะนำว่าเออไปโรงเรียนไปไปปทุมคาดีกว่าเพื่อแบบมันสามารถต่อยอดได้ในอนาคตครับเราก็ตัดสินใจย้ายไปตอนมปลายครับ
อื
แล้วก็แต่ก็ช่วงนั้นก็คือเล่นฟุตซอลมาตลอดเลยไม่ได้เล่นฟุตบอลจนช่วงเอ่อมห้าครับตอนนั้นทางโรงเรียนปทุมคาเขาก็จะมีเอ่อทางโครงการฟุตบอลด้วยเขาก็เหมือนแบบจะไปคัดฟุตบอลเจ็ดสีใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยโค้ชของฟุตบอลเขาเขาเห็นว่าแบบบอลเจ็ดสีเนี่ยนักฟุตซอลบางคนน่ะน่าจะเหมาะนะเพราะว่าสนามไม่ได้ใหญ่มากไม่มีล้ำหน้าและแบบ
ม อ่า
ใช้บอลแบบเอ่อบอลพื้นแบบทักษะของฟุตซอลน่าจะช่วยได้เยอะเขาก็เลยเหมือนมาขออาจารย์สมชาตินะครับไป
อ๋อ
ไปเล่นในฟุตบอลเจ็ดสีครับก็คือขอนักฟุตซอลประมาณ สามสี่ คนเพื่อไปช่วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อวิธีการใกล้เคียงพี่เจบอลเจ็ดคนกับบอลโต๊ะเล็กเนี่ยการเคลื่อนที่การสลับตำแหน่งใกล้เคียง
อืม อ่า
อ่าก็เลยเป็นที่มาว่าเขาก็เลยมาดึงเราเนี่ยจากฟุตซอลเนี่ยที่เราถนัดเนี่ยไปขยับไปเล่นบอลเจ็ดสีด้วยใช่ไหมพี่เตอร์
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็พอเราได้ลองไปเล่นแล้วเนี่ยตอนแรกเราก็ไม่ได้ชอบฟุตบอลไม่ได้สนใจด้วยซ้ำเพราะว่าเหมือนแบบเราอยู่ฟุตซอลมาตั้งแต่เด็กเราก็แบบรู้สึกว่ายังสนุกกับตรงนี้อยู่แล้วเราคิดว่าถ้าเราจบไปเราอาจไปเล่นฟุตซอลเป็นลีกอาชีพอะไรเงี้ยครับจนจุดเปลี่ยนจริงๆก็คือผมเนี่ยเอ่อสอบเข้าที่จุฬาแต่ผมสอบเข้าในโครงการฟุตซอล
อ่า
แต่ซึ่งตอนรอบแรกเนี่ยผมเข้าไม่ได้ผมเข้าโครงการฟุตซอลไม่ได้ทางเนี้ยเหมือนแบบผู้ใหญ่ของทางชมรมฟุตบอลที่จุฬาครับแล้วก็ป๋าศักดิ์อะครับเขาก็แบบแนะนำให้เราแบบรอบสองลองไปคัดฟุตบอลไหมที่จุฬาแล้วก็
อืม
ไปเล่นไปเล่นฟุตบอลของจุฬาเลยแล้วก็เขามีตอนนั้นมีทีมจามจุรีอยู่แล้วซึ่งตอนนั้นน่าจะอยู่ทีสามครับ
อ่าจำจำจุลียุคนั้นน่าจะเป็นลีกภูมิภาคนะพี่เตอร์นะยุคนั้นอ่ะ
พอเรา ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออเออเพราะเจ๊เคยพากเขานะ
แล้ว
สมัย
เอาเหรอ
ครับแล้วก็
เล่นลีกภูมิภาคเขาเล่นอยู่กับพี่จักรพันธ์ไพสุวรรณด้วยอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็
อ๋อยุคนั้นเลยเหรอ
เขาเขาทีมเดียวกันจามจุรีเนี่ยเจ๊เคยพาเขาสมัยนั้นก็เจอกับ
พวกพี่
อ่า
ใช่ครับ
พวกแอร์ฟงแอร์ฟอร์สโรบินสันทหารอากาศอะไรพวกนี้นะ
เออเออเออ
ใช่ครับตอนนั้นก็แบบว่าทำให้เราแบบเป็นจุดเปลี่ยนเลยเราลองไปคัดดูแล้วก็ติดเป็นเอ่อโครงการฟุตบอลของจุฬาก็ทำให้เราเป็นจุดเปลี่ยนที่เริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่นั้นเลยครับ
ถ้าเกิดมองในมุมอ่ะมองอีกมุมนึงนะสมมุติถ้าเราอยู่บนเส้นทางของฟุตซอลอ่ะเฮ้ยป่านนี้จานเตอร์ลุยฟุตซอลชิงแชมป์โลกไปไม่รู้กี่สมัยแล้วนะแอบเสียดายไหมเอาจริงมีว่าสักแว็บไหม
ครับ เอาจริงๆอะผมยังไม่ได้เคยลองในสายฟุตซอลเราก็ไม่รู้ว่าแบบตัวเราณณวันนี้ถ้าเรายังเล่นฟุตซอลอยู่อะมันมันจะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าด้วยด้วยแบบอาจจะแบบระหว่างระหว่างการเดินทางอะไรมันอาจจะเจออะไรหลายอย่างมันอาจจะทำให้เราเป๋ก็ได้หรือว่าไปในทางที่เราต้องการก็ได้ซึ่งผมก็ยังบอกไม่ได้ว่าถ้าผมไปในทางฟุตซอลมันจะดีมากแค่ไหน
อืม
ฟุตซอลมันมีส่วนหรือมีประโยชน์กับการเล่นโต๊ะใหญ่มากน้อยแค่ไหนแล้วจุดไหนที่เราได้เปรียบ
ครับผม มันอาจจะได้เปรียบในที่แบบว่าทักษะมันค่อนข้างที่จะแน่นกว่าเวลาการคลึงบอลหรือว่าการ
อืม
การจับบอลการส่งบอลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องแม่นยำเพราะว่าถ้าเป็นเกมฟุตซอลอะครับถ้าแบบเราเสียบอลเนี่ยมันก็อาจจะเสียประตูได้เลยเพราะว่าสนามมันเล็กและเกมเร็วด้วยครับเราเราก็เลยนำตรงนั้นมาปรับใช้แบบให้ให้เวลาเราจับบอลเล่นง่ายขึ้นแล้วก็หาพื้นที่แบบไม่ให้มีคนประกบให้ทำทำให้เราตัวเราไม่ต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงครับ
อ่า อ่า
แล้วก็อย่างก็คือน่าจะเป็นเอ่อการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบครับเพราะว่าฟุตซอลมันมันบางทีมเนี่ยเขาบีบกันตลอดทั้งเกมแล้วเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับ อันเนี้ยเราก็เลยนำตรงนั้นอะมาปรับใช้ในเมื่อเวลาเราโดน
อืม
press ในสนามใหญ่มันก็ทำให้แบบสนามกว้างขึ้นเราเห็นมุมมองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่
อ่า
ทำให้เรา
า
เราเอาตัวรอดได้ครับ
เออเอออันนี้อันนี้ดีนะเพราะว่า
เออ อันนี้เห็นเพราะว่าเวลาเขาแข่งเตอร์เขาจะกล้าแต่แต่สุดสำคัญสุดมันคือกล้าหรือเปล่าที่จะเล่นเสี่ยงสัมผัสแรกนี่สำคัญมากใช่ไหมพี่เตอร์สัมผัสแรกของการจับ
จากที่เห็นเขาเล่นนะ เออ
ใช่ครับ
บอลนี่จริงๆนะ
สสำหรับผมถ้ามองสิ่งสำคัญสุดน่าจะเป็นการหาพื้นที่ครับเพราะว่าบางคนแบบไม่ไม่มีบอลแล้วเราแบบพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีคู่ต่อสู้เยอะแล้วบางทีเพื่อนพาสบอลมาให้เราอะเราพอเราจับบอลได้อะเราโดนบีบมันก็ทำให้เราอาจจะเสี่ยงอาจจะได้ห้าสิบหรือว่าเสียห้าสิบก็ได้แต่ถ้าแบบ
อือฮึ
อืม
เราพาตัวเองไปในพื้นที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเพื่อนส่งมาเราก็ไม่ต้องกังวลที่เราจะเสียเพราะว่ามันไม่มีใครมาบีบเราแล้วก็ทำให้เรา
อืม
อ๋อ
แบบออกบอลได้ง่ายเล่นได้ง่ายอะไรเงี้ยครับ
อ่าคือเอาง่ายๆว่าไอ้เล่นโต๊ะเล็กเนี่ยโดนบีบจนชินแล้ว
อ๋อ
มันเลยกลายเป็นนิสัยไปเลยว่าบอลแรกปุ๊บต้องเล่นต้องพร้อมเล่นพอมาเล่นโต๊ะใหญ่ปั๊บ
อืม อ่า
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าจับบอลแรกพลิกปุ๊บเขายังเข้าไม่ถึงเราเลยแต่เราสามารถบิดออกไปเหมือนที่พี่เจบอกอ่ะ
ใช่เหมือนเหมือนคิดไว้ก่อนอย่างที่เตอร์เขา
ใช่
เออ
บอกว่าก่อนบอลจะมาถึงตัวเนี่ยเปิดเปิดเปิดพื้นเปิดทางส่งบอลเสร็จปั๊บคิดแล้วจะทำอะไรต่อช็อตต่อไปจะเป็นยัง
เออนี่ดีอันนี้ดี
ใช่ครับ
ไงเงี้ย step อะไรอาจจะเร็วขึ้นเอาแสดงว่าเมื่อวานเนี่ยเหลือสิบคนเนี่ยมีจังหวะเวลาเสียบงเสียบอลเนี่ยเพื่อนแบบอาจจะจ่ายให้เราไม่ดีหรือว่าเราเปิดพื้นที่แล้วเพื่อนเขาส่งมาไม่ถึงเนี่ยเวลาเพื่อนแบบ
เออ
ครับ
เพื่อนเสียบอลหรือเราให้เราไม่ดีอย่างเงี้ยเราให้อภัยเขากี่เปอร์เซ็นต์
ก็ห้าสิบครับ
อ๋อห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ โอเค ห้าสิบ
ห้าสิบครับ
ลักษณะเนี่ยเตอร์มันขอบตาดำกูว่ามันก็ตามข่าวเหมือนพวกเรานี่แหละ
ใช่ ก็โยนโยนไปก็รู้ทุกอย่างเออแล้วแบบแบบไหนให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ในสนามเนี่ย
เออ
อ๋อก็คือส่งเสียเลยผมให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอเค คือถ้าส่งได้อะไม่เอาถ้าส่งเสียเลยเนี่ยให้ภายร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เอา
ทำไมตะกะตะกะแปลกเอางี้และไอ้เคสที่ต้องอยู่นิ่งๆในสนามอ่ะไม่ต้อง
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
มายุ่ง
เคสอยู่นิ่งๆก็ก็น่าจะเป็นเอ่อไม่ต้องให้บอลครับเลี้ยงไปคนเดียวเลยครับ
อ๋อ อ๋อเล่นไปเลยคนเดียวไม่ต้องมายุ่ง
เลี้ยงไปเลยคนเดียว
โอเค
เออไม่ต้องมายุ่งเลยคือมึงเล่นไปเลยคนเดียว
อ่างั้น
Zense Football.